สวัสดีครับที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ2ท่านใดหาอยู่สามารถมาดูที่ร้านได้นะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย2บางแคกรุงเทพสามารถดูราคารายละเอียดตารางผ่อนได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้นะครับเข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ท่านจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ เบื้องต้นวันนี้ ผมไม่ได้มีรถมาแนะนำอะไรพิเศษนะครับเพียงแต่จะพาเดินดูบรรยากาศรอบร้านหน่อยนะครับด้วยความที่ว่าบอกตรงช่วงนี้รถผมปล่อยไปเยอะแล้วผมเลยกระหน่ำซื้อรถแบบ เข้ามาแบบคุยกันไม่ได้เป็นคันนะคุยกันเป็นวันแล้วเป็นล็อตนะครับ ทำให้ อาจจะมีการล่าช้าในการอัปเดตหน่อยเอาว่า ถ่ายให้ดูเป็น รวมๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวยังไง อยากดูคันไหนอะไรเป็นพิเศษยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้ แต่ส่วนตัว เดี๋ยวผมจะทำตั้งใจมีความตั้งใจจะทำอยู่แล้วแหละดึงแต่ละคันที่ว่าแปลกๆอะไรพวกเนี้ยมาทำคลิปเสียงคลิปอะไรวิ่งการทดสอบความรู้สึกว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ เบื้องต้นอีกเรื่องนึงนะครับร้านเรามี Facebook ด้วยนะครับลูกค้าหลายคนถามว่าเรามี Facebook หรือเปล่านอกจาก YouTube Channel เนี่ย ผมมีดีเจริญยนต์เรามี Facebook ด้วยนะครับเข้า Facebook ค้นหาเขาว่าดีเจริญยนต์พิมพ์เป็นภาษาไทยเลย เอาว่า เดี๋ยวก็เจอเองครับหรือว่าพิมพ์ URL ง่ายๆ facebook.com/dbigbike เดี๋ยวจะเจอ Facebook เราเอง Facebook เราตอนนี้ 500,000 ไลค์นะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านมากที่เป็นกำลังใจเนาะโดยส่วนตัวเรา ยอดไลค์เยอะผมก็มีกำลังใจหารถมาขายเนาะเอาว่ารถถูกราคาดีรถสวย มาดูที่ดีเจริญยนต์ได้เลยนะครับนึกถึงบิ๊กไบค์มือสองนึกถึงดีเจริญยนต์ เอาว่าณตอนนี้ รถเนี่ยผมเข้ามาเรื่อยๆนะเดี๋ยวพาเดินดูรายคันแล้วกัน วันนี้ไม่ได้มีแนะนำอะไรพิเศษเท่าไหร่แต่ก็โอเคพาเดินดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ รถอาจจะดูบางๆตาหน่อยนะครับพอดีช่วงนี้อย่างที่บอกผมก็ขายแต่วันนี้ก็ลงเรื่อยๆแหละ ยังไงอัปเดตให้ดู เนี่ย วันนี้เบื้องต้นนะครับเนี่ยทุกคนจะบอกว่า ducati ดีเจริญยนต์เรามีแต่ ducati เรามีทุกค่ายนะครับว่า ducati เราเน้นเป็น main หลักแล้วล่ะเหมือน ยาสามัญประจำบ้านที่ต้องมีประจำร้านนะครับ ซึ่งเอาว่าเรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยแหละไอตัวทุกค่ายไอตัวทุกรุ่นของ ducati เลยแหละถ้าคุยตอนนี้นะ แต่นอกจาก ducati แล้วนี่ผมเพิ่งไปเหมามาครับ triumph ตอนนี้ triumph เรามีทุกรุ่นนะครับ เอาว่าเกือบทุกรุ่นแหละ Tiger และอย่ารุ่นละหลายคันนะครับอย่างตัวนี้ Tiger ตัวที่เป็น Dual Purpose นะครับแล้วก็ตัว Naked Street Triple นะครับ มีมา3คัน Tiger แล้วก็ มี T100 T100 นะครับ T100 Custom นะครับคันนี้ แล้วก็ข้างในมี Thruxton 900 อีกคันหนึ่งเอาว่าหา อย่างที่บอกเราเหมามาหมดครับเพื่อให้ว่ามีความหลากหลายให้ลูกค้าเลือกเนาะ ส่วนตัวถามว่ารถญี่ปุ่นมีไหมรถญี่ปุ่นเราก็มีนะครับ เอาว่ารถในตลาดในเมืองไทยอะอะไรที่เขาขายเรามีหมดอะ มันเราไม่ได้ว่าจะเป็นค่ายใดค่ายหนึ่งหรืออะไรไงนะครับอย่างส่วนตัวร้านมือสองผมทำทุกค่ายนะ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามเอ้ยแล้วไปเหมานี่แปลว่าอะไรไปเหมารถประมูลมาหรอหรือไปเหมารถอุบัติเหตุมาหรอ ส่วนตัวถ้าเกิดคนเคยมาดูรถที่ร้านนะครับจะทราบดีรถที่ร้าน ผมไม่เล่นรถประมูลรถยึด พวกรถยึดไฟแนนซ์หรือว่ารถไอ้นี่นะครับรถอุบัติเหตุรถเคลมประกันมานะครับ ซึ่งถามว่าพวกนี้บอกเลยว่าเอามาทำมาบิ้วช่องว่างมันเยอะนะแต่บอกได้เลยผมไม่มีเวลามานั่งทำแล้วมันเสียชื่อครับถ้าเกิดมันทำมามันไม่สวยนะ อย่างที่บอกเราชอบสวยเดิมอะเอาว่าอย่างที่ได้บอกหลายๆคลิปเราซื้อรถนะครับ รับซื้อ bigbike ขออย่างเดียวรถสวยนะครับไม่มีอุบัติเหตุเราสู้ทุกคันดันทุกเคสเอาว่าเราขายชนิดที่ว่าไปรับซื้อชนิดที่ว่าคุณไปตั้งขายเองอะ จะขี้เกียจขายเองเลยแหละเบื้องต้นสามารถส่งรถมาตีราคาได้นะครับ เราเล่นทุกค่ายของเดียวรถสวยทะเบียนถูกต้องนะครับพวกรถไม่มีเอกสารขออนุญาตไม่รับนะครับ รถเราก็อย่างที่บอกคาวาเราก็มีนะครับ คาวาฮอนด้า เรามีทุกเราเล่นทุกค่ายแหละเอาว่า ทยอยลงเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่จะมาไปมาไป ไม่ทันได้อัปเดตเท่าไหร่ อย่างคันนี้ Vulcan นะครับ Vulcan S 650 Ninja ไอตัวนี้ CBR 650 ที่ได้ทำคลิปไปเมื่อวานนะครับวันก่อน ติดจองแล้วนะครับคนถามเยอะเลยทีเดียวตัวนี้650 4สูบ แล้วก็นี่คันหนึ่ง Benelli นะ เอาว่า ชอบของแปลกคันนี้คือหนึ่งเดียวในไทยนะครับ Benelli 33 เอ้ย1130เป็นเครื่อง1,100นะครับเอาว่าขับแล้วเนี่ยผมแบบ feeling ต้องบอกได้เลยว่ามันต่างจากทุกคันในร้านเลยแหละ ส่วนตัว มันฉีกจากคำว่า Benelli ออกมาเลยอะ เครื่องนี่แบบว่าวิ่งแบบ วิ่งน่าใจหายไว้เดี๋ยวว่างๆทำคลิปให้ดูแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ Z นะครับ Z 300สีเหลืองสีเขียว คันนี้ Triumph นะครับ T100 อย่างที่บอกเป็น custom หลายคนมาถามเลยเขาแล้วเอ้ยนี่มัน Triumph รุ่นไหนเนี่ยไม่เคยเห็นเลย บอกเป็น T100 บอกเฮ้ยโอ้โห หน้าตามันเปลี่ยนไปเยอะเลย เอาว่า custom มาสีนี่แบบเจ็บที่สุดคือเรื่องของสีนี่แหละครับ สีเป็นงาน airbrush ถามว่าสวยเลยนะบอกว่า สวยจริงๆเบาะเบอร์อะไรทำออกมาได้ลงตัวมากแล้วก็มีการอัปเกรดเรื่อง performance นะครับเปลี่ยนโช้คเป็น Öhlins หน้าหลังบอกได้เลยว่าไม่ได้เน้นสวยเน้น performance ด้วย เดี๋ยวไว้จะทำคลิปให้ดูนะครับติดจองมาแล้วเพิ่งจองไปเมื่อกี้เอง ส่วนตัวว่าจะเอาไปขี่เล่นซะหน่อยโดนจองซะละ แล้วก็ ER นะครับรถยอดฮิตสีนี้ถ้าได้เห็นสีประจำคันซ้ายนี่สีประจำ 2016 นะครับ ส่วนในคันขวานี่ 2015 นะครับเบื้องต้นสี แล้วก็มีคันนี้นะครับ Ninja 650 ถือว่าเป็นรถพื้นฐานละแล้วก็ Z 1000 เพราะว่าก็พื้นฐานผมว่าตอนนี้เราก็เล่นผมก็เล่นกับทุกค่ายอะครับเอาว่ามีใครขายอะไรของเดี๋ยวรถสวยเราเอาหมดแหละ นี่ก็ Tiger อีกคันนะครับตัวนี้ XRT ตัวท็อปสุดของ Tiger นะครับโดยตัวรถมันมีรายละเอียดเยอะนะเดี๋ยวไว้ผมมาทำขออนุญาตทำการบ้านหน่อย เพราะด้วย Tiger เนี่ยรู้ว่ามี Tiger 800 Tiger 1,200 ที่เป็น Dual Purpose ของ triumph นะครับรถสไตล์ Touring แต่มันจะมีในซีรีส์ของมันมันจะมี XR XC X คือแบบในตัว XR ยังมีย่อยเข้าไปอีกซึ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเยอะมากเดี๋ยวขอทำการบ้านแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูกันนะครับ เบื้องต้น แล้วก็นี่ กลับมาที่ Street Triple อีกทีนะครับ Street Triple นี่อาจจะเห็นเยอะนะ แต่ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ด้วยความพิเศษมันถ้าสังเกตจะได้ยินคำว่า Triumph Street Triple ตัวที่มันเป็น 675R หรือเขาเรียกกันว่า Triple R นะครับแต่เห็นไหมครับตัวนี้เป็น RX นะ RX นี่ได้ความท็อปสุดของตัวซีรีส์นี้ได้แหละถ้าดูจากเรื่องของที่ใส่รถนะ เห็นไหมครับถ้าสังเกตเนี่ย ถ้าแต่พอดีมันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะมันจะมีตัว Triple R คันธรรมดาที่อยู่ตรงนั้นนะครับ จะเป็นเบาะตอนเดียวไม่มีอกไก่ไม่มีชิวนะครับ ไม่มีเบาะ เป็นเบาะตอนเดียวนะครับแต่ถ้าดูจากตัว RX ที่เป็นตัวท็อปเนี่ย มันมาเป็นเบาะจะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับจะเป็นเบาะ2ตอนเพิ่มความสปอร์ตขึ้น มีชิวหน้ามีอกไก่นะครับแล้วมีการอัปเกรดน่าจะเรื่องของโช้คด้วยนะแต่ตัวไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยผมบอกได้เลยเป็นของที่มาตรฐานของรถสปอร์ตสายซิ่งเลยนะที่ต้องมี นี่ครับ Quick Shifter เตะป้าเตะป้าอย่างเดียวเข้าเกียร์ไม่ต้องกำคลัตช์งัดขึ้นแล้วตบตบตบอย่างเดียวเอาว่าขับมันเลยแหละ ถ้าใครได้ขับพวก S พานาหรือว่าเจ้าปานิกาเล่นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวพื้นฐานที่ทางรถ Triumph ใส่ให้มาให้เลยนะครับ และขอบอกเลยว่าความแปลกบอกได้เลยที่ได้แจ้งไป Triumph จะนึกพูดถึง Triple R จะนึกถึง Triple R แต่พอพูดถึง Triple RX เนี่ย เมืองไทยจากที่ผมเช็คมารถศูนย์มีแค่หลักไม่กี่สิบคันนะครับณตอนนี้2คันมาอยู่ที่ร้านแล้วครับ และบอกได้เลยว่าคันนี้วิ่งหลักร้อยโลนะครับ อีกคันหนึ่งวิ่ง 2,000 โล บอกได้เลยว่าโดนใจแล้วมีชอบใจแน่ อันนี้ก็ Triple R ธรรมดานะครับ อันนี้ก็ Triple RX นะครับ อีกคันหนึ่ง ใครว่าดีเจริญยนต์มีแต่ Ducati อย่างที่ผมบอก เรามีทุกค่ายนะครับ ผมไม่ได้ว่าแยกแยะว่าไม่เอาค่ายนั้นไม่เอาค่ายนี้เอาว่าอย่างที่บอกอ่ะขออย่างเดียวทะเบียนถูกต้องรถสวยเราสู้ทุกคันดันทุกเคสนะครับคุณอยากขายเราอยากซื้อนะครับ หรือถ้าเกิดคุณอยากซื้อรถหาไม่รู้จะซื้อที่ไหน มาลองมาดูได้ครับโดยส่วนตัวรถผมคัดสภาพนะรถอุบัติเหตุอะไรเราไม่เอาเลย นี่ก็ Diavel Cromo นะครับ หนึ่งในอีกรถแปลกที่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ความพิเศษของมันคือนี่ครับ เห็นแก้มไหม แก้มมันเป็นโครเมียมนะครับเอาว่าเป็นกระจกเลยอะ ตัวนี้เป็นหนึ่งใน รุ่นที่ทางเมืองนอกเนี่ยมาทำเป็นรถ custom เยอะนะด้วยความที่ว่าแก้มมันเป็นแก้มโครเมียมบอกว่าเห็นแล้วมันแบบเด่นเตะตามันเลยแหละ และโครเมียมมันแบบทำออกมาดีเลยนะมันไม่ได้แบบเหมือนพวกงานที่ว่าเรามาทำเองมันจะแบบเป็นเปลือกส้มหน่อยโดยตัวนี้เป็นกระใสเป็นกระจกเลยอะ นี่ก็คาร์บอนเลสนะครับ อาจจะเห็นบ่อย รถเรามีเข้ามาเรื่อยๆ ก็ในห้องนี้ก็ทั่วไปนะครับ795 796รถยอดฮิตสามัญประจำร้าน นินจาพันนะครับนินจาพันตัวนี้บอกได้เลยคนจะพ่อมองว่ามันคือ Z พันมาใส่เปลือกแต่หารู้ไหมจริงๆ option มันสูงกว่าเยอะเลยนะ มันมีเครื่องโครงเครื่องพื้นฐานเหมือน Z พันก็จริงแต่มันได้เรื่องการกล่อง ECU ที่มีเรื่องของโหมดปรับแล้วก็มี traction control เข้ามานะครับซึ่งเอาว่า Z พันไม่มีนะครับ สาย touring บอกได้เลยชอบใจเลยแหละโดยกำลังเครื่องที่มันขับสนุกนะแล้วเป็นรถที่ control ง่าย แล้วบวกกับที่ว่ามันมีระบบ โหมดระบบ เอาว่าสำหรับสาย touring อะ ต้องมีชอบใจเลยแหละและสีนี้หายากนะครับส่วนใหญ่จะมีสีที่จะเห็นเด่นบ่อยๆเนี่ยคือสีเขียว อันนี้จะเป็นสีถัดมาไม่ค่อยมีรถนะครับ บอกได้เลยว่าประหยัดก็ออกใหม่เป็นแสนนะครับ แล้วก็นี่ Panigale นะครับติดจองแล้ว แล้วก็ Scrambler เราก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ Icon Yellow แล้วก็มีคันนี้ ตัวนี้เป็น Full Throttle นะครับรถวิ่งแค่200โล200โลแท้นะครับเช็คประวัติศูนย์ได้เลย ที่ร้านเราไม่มีนโยบายมากอไม้นะครับเอาว่ารถมายังไงมาอย่างนั้นเลยแหละและสภาพอย่างที่บอกอยากให้มาดูนะครับ สภาพบอกได้เลยว่าเชื่อเลยว่า200โลจริงใหม่ไม่มีที่ติ อันนี้ก็ triumph อีกคันนะครับ Thruxton 900รถสวยเลยนะครับลองมาดูมีของแต่งด้วย อันนี้ก็ Multistrada นะครับ ก็เดินไป Street Fighter นะครับ 1098S รถศูนย์นะครับ เคยทำคลิปแล้วแหละคันนี้ลองไปหาดูในช่องได้นะครับ ผมไปทำคลิปเสียงลองวิ่งลองอะไรอยู่ โดยที่ร้านส่วนใหญ่ถ้ามาที่ร้านเนี่ยจะถามว่าเอ๊ะทำไมข้างหน้านี่ติดจองหมดคือส่วนตัวเนี่ยเวลารถที่เราจองแล้วอ่ะผมจะมาจอดด้านหน้าร้านนะครับแล้วก็ติดป้ายจองแล้วก็กั้นเชือก เพื่อไม่ให้คนเข้ามาคล่อมเข้ามาจับเลยนะครับว่ากันตามจริงเพราะบอกตรงผมก็บางทีรถจองแล้วจะมาอยู่ในร้านในมุมที่ขายแล้วก็ให้คนอื่นมาคล่อมบางทีคนที่จองผมเขาอาจจะเสียความรู้สึกนะเอาว่าเรากั้นอยู่ในมุมนี้แหละ แล้วไม่ให้ใครเข้าเลยนะใครเข้านี่ผมตะโกนเลยนะ บอกด้วยกรุณาอย่าดูเลยครับเดี๋ยวเสียอารมณ์เพราะรถมันจองหมดแล้ว เอาว่ามาดูรถที่ยังไม่จองดีกว่าในร้านมีรถไม่จองอีกหลายสิบคันอย่าไปดูเลยมุมที่เขาจองแล้ว ดูแล้ว อกหักเปล่าๆ ก็รถเรามีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเบื้องต้นถ้าอยากดูราคารายละเอียดตารางผ่อนอะไรเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ได้นะครับถ้าจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับเอาว่าตอนเนี้ย keyword ผมติดแบบ เกือบทุก key เลยนะ เอาว่าตอนนี้ search Google นะ Ducati มือ2ร้านขาย Ducati ศูนย์บิ๊กไบค์ร้านบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์มือ2หรือพิมพ์เข้าบิ๊กไบค์เฉยๆก็ได้ ใน Google น่ะเดี๋ยวก็เจอเว็บร้านดีเจริญยนต์เองแหละเอาว่าหาไม่ยากลองเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ เบื้องต้นเมื่อคืนอาจจะมีคนเข้าแล้วรู้สึกว่าเว็บมันล่มๆหน่อยนะด้วยความที่ว่า เมื่อวานผมคนเข้ามาพร้อมกันออนไลน์หน้าเว็บพร้อมกันหลายร้อยคน มันเลยเกิดอาการล่มเลย เกิน limit มันไปหน่อยตอนนี้คืนนี้เดี๋ยวผมอัปเกรดเซิร์ฟเวอร์ละเอาว่ารองรับหลายพันคนเลยแหละเปิดพร้อมกันพัน refresh ได้เลย เพื่อรองรับนะครับรถจะได้ไม่ต้องเสียอารมณ์กันเว้ยทำไมเข้าไม่ได้ต้องเหมือน เว็บไซต์ต้องมานั่งเข้าคิวเข้าอีก เราอัปเดตละอาจจะช้าๆหน่อยช่วงนี้แต่บอกได้เลยไม่เกินวันสองวันเรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมเว็บไซต์เราอัปเดตทุกวันนะครับ ก็ลองเข้าไปดูเยี่ยมชมกันได้ ราคาตารางผ่อนอะไรลงไว้ชัดเจน บางคันไม่มี เดี๋ยวมันก็มีครับเพราะอย่างที่บอกเราจะทยอยอัพเรื่อยๆนะแรกๆเรารถมาถึงเราจะลงแบบรูปมือถือถ่ายคร่าวๆแหละ แล้วเสร็จแล้วก็จะมี step อีกคนนึงก็คือ น้องชายผมจะถ่ายภาพนิ่งนะครับแล้วก็ลงรายละเอียดตารางผ่อนอีก แล้วส่วนตัวผมถ้าผมไม่ได้วิ่งไปซื้อรถข้างนอกหรือไปไหนอะไรยังไง ผมก็มาทำคลิปอย่างนี้ให้ดูเนาะ นี่ MT09 นะครับ รถแปลกนี่มุม service รถเพิ่งมาหมาดๆเลยรถปี 16 นะครับ หาอยู่มีชอบใจ ก็ยังไงวันนี้ลากมายาวแล้วแหละ ก็ยังไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยววันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆเดี๋ยวผมมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ฝาก Subscribe YouTube นี้ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเบื้องต้นถ้ายังมีคนดูกันอยู่ผมก็ทำไปเรื่อยแหละ แต่ ไม่แต่เอาว่าเขาทำไปเรื่อยแหละไม่ดูผมก็จะทำ <laughs> ครับก็ยังไงวันนี้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยววันหน้ามีรถอะไรดีๆผมมาอัปเดตอีกนะครับขอ spoil ไว้ก่อนเดี๋ยวเรามีรถเข้ามาอีกเพียบเลยนะครับยังไงฝากติดตามหน้าเว็บกับทาง YouTube ด้วย โอเคครับไงวันนี้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ